พี่บอลมองกล้องพี่
เฮ้ยมีแบงค์ม่วงด้วยเหรอ
มีแบงค์เทาเลยพี่
ฮะ
มีแบงค์เทาเลยพี่
เฮ้ยขอเพลงได้เหรอวะ
เอาพี่บูมก่อน
เอา
ไม่บูมเลย บูมเลเว่น เชียร์พ่อกูแม่กูลูกหลานแดงคือขาวคือแดงขาวคือ เชียร์เชียร์
สู้สู้หัวเวทไอ้ลูกศิษย์ไอ้ลูกเชียร์เชียร์เชียร์เฮ้ย
อบไฟฟ้า
อบไฟฟ้า เรา ไฟฟ้าแม่กันดาคนนั้นมาดูเรียนจบเราไปเป็นคู่แม่ชมโตอย่าเพิ่งหนีไกล เราไม่เด่นไม่ดังไม่มีพลังเหมือนดังใครๆแต่ขอจงจำเอาไว้ถ้าหากมีไม้ไม่ถอยแน่นอน เราไม่ถอยไม่เตะพวกเราน้องพี่ขอจงเข้าใจ ใบสัญญาหนึ่งใบที่เราหวังไว้คงได้คอยดูให้ทางมาเราอยู่ในตะโกนออกไปว่าอยู่ไม่ไกลออกจากตลาดตรงไปแล้วซ้ายเข้าไปคงได้รู้กันยังมีนักเรียนสักคันจะส่งต่อขวัญจะไม่สามไว้แต่แล้วทำไม่ได้เพราะเหตุอันใดก็เรารู้ดีขอเงินนะสิเธอจ้าทีนี้พี่ยาก็ยังไม่มีขอผัดปีสองปีแล้วมีจบตีแล้วพาไปแต่ง
พี่เอาอีกแล้ว เลือดเลเว่น
เลือดเลเว่น เลเว่นมีพี่รุ่นน้องพวกต้องรักกันอย่าต้องพี่มีความรักมีน้ำใจมีไมตรีเรื่องพี่เรื่องน้องเลยเว้ย เลเว่นมีพี่รุ่นน้องพวกต้องรักกันอย่าต้องพี่มีความรักมีน้ำใจมีไมตรีเรื่องพี่เรื่องน้องเลยเว้ย
ได้พี่ถ้าพี่เอาอ่ะ ไม้ฟ้าพลัง
ไม้ฟ้าพลัง เสียงเจียวแก้วเป็นมาร้องเพลงเชียร์ฝึกงานมาเสียเพียเพียฝึกงานมาเสียเพียเพียแต่วันนี้เชียร์เราก็เชียร์ขาดใจวันนี้เชียร์เราก็เชียร์ขาดใจช่างไฟมีแต่คนรูปหล่อพอกองไฟฟ้ากำลังเที่ยวไปทุกถิ่นสถานเที่ยวไปทุกถิ่นสถานไฟฟ้ากำลังถิ่นฐานบ้านเดิมไฟฟ้ากำลังถิ่นฐานบ้านเดิมเดี๋ยวคนที่ประชาชนเอ่ยไม่น่าเลยหาเป็นอันธพาลพวกเราถูกกล่าวขานพวกเราถูกกล่าวขานเป็นอันธพาลมานานหลายปีเป็นอันธพาลมานานหลายปีปีนี้ก็เป็นปีใหม่โปรดเข้าใจช่างไฟให้ดีช่างไฟนั้นเป็นคนดีช่างไฟนั้นเป็นคนดีรักศักดิ์รักศรีต้องดีเหมือนกันรักศักดิ์รักศรีต้องดีเหมือนกัน
ถ่ายรูปไหมพี่ อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่เหยินเดินอ่ะ
เฮ้ย พอพอหยุดแล้วมันเป็นบันทึกเลยเหรอ?